ไปกัน
ไป
พี่คาตานะเราสู้เธอไม่
โอเคคอนเทนต์วันนี้ โอเคคอนเทนต์วันนี้คือเราจะไปม่อหนุ่มกันนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว นะ
นี่
ไม่เอาเป็นกระบองดีกว่าไม่เอาหรอกคาตานะเนี่ย
โอเคเรามาโซนกันละมาม่อหนุ่มงานดีนะจ๊ะคนเพียบเลยจ้ะ
อ๋อ
คนเพียบเลยจ้ะนี่คนที่จะมาม่อหนุ่มนะทุกคน
คน ไอคนนี้คนนี้คนนี้
นางมาม่อหนุ่มนะ คอนเทนต์นี้ใครจีบได้ก่อน
เมียเขามา
เดี๋ยวเขามา ครับ
จีบดิ จีบดิพี่แอนจะ
จีบเอง ไม่จีบเองเลยเราจะมาทำคอนเทนต์ให้เฉยๆค่ะ
เอาพี่เนนมาป่วนมันเนี่ย อีนี่ตามเกาะว่ะ เออ
โอเคคอนเทนต์จบไปด้วยดีนะคะเพราะว่าเราตอบกลับมาให้เราแล้วว่าครับโอเคแล้วก็ส่งใจให้เราด้วยโอ้โหย่อ เอ้ย อ้าวนั่งนะโอ้เดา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 เก่งเกิน เอาพอเหอะ <chuckles>